ทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ผมมีเมนูมาแนะนำนะครับ เป็นอาหารเหนือและแต้เลยครับ แกงแคหางหวายครับนี่ครับ ดงหางหวายนะครับ ดงหวายครับ แกงแบบสูตรคนเมืองเมืองครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนยางลุงเด่นนะครับ ครับ อีกยางมันถูกก็ไม่รู้จะมาสนใจอะไรมันนะครับ ก็ดูแลให้มันครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปตัดหวายเลยครับ แกงหางหวาย ใส่ ใส่ปลาสะเด็ดครับปลาสะเด็ดเมืองเมืองครับแกงเมืองเมืองครับ อร่อยแน่นอนเมนูนี้นะครับ ติดตามดู ครับ เดี๋ยวเลือกต้นนะครับ วิธีตัดหวายนะครับ ดูครับ ครับ นี่ครับ ต้นมัน กว่าจะได้กินอุ้ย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  ครับ นี่ครับ แล้วก็ไป เดี๋ยวไปตัดที่ ที่หญ้าเขากองกองไว้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีครับนี่ครับ เดี๋ยวรอตอนเย็นรอติดตามนะครับ แกงหางหวายครับ ครับ หลังจากที่ตัดแล้วก็จะได้มาแบบนี้นะครับ นี่ครับ หวายครับ การกินแต่ละภาคไม่เหมือนกันนะครับ ทางอีสานก็อาจจะไปซุปนะครับ ซุปหวาย เดี๋ยวไปถึงบ้านต้องแกะออกหมดนะครับ แกะเปลือกแข็งๆกันออก เอาแต่เยื่ออ่อนๆข้างในมันนะครับได้ไปแกง ผมจะแกงแคครับ แกงแคหางหวายใส่ปลาสะเด็ดเมืองครับ แล้วก็ใส่เห็ดหูละ เห็ดเห็ดนางฟ้าเห็ดอะไรมีเรารอดูนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านนะครับ ครับบรรยากาศ สวนยางนะครับ ร้อนๆไม่ต้องดูเหงื่อ ร้อนจริงๆ ครับบรรยากาศนี่ครับ หญ้าเขาปลูกไว้เป็นแถวเลยครับ สุดเลยนะครับ ก็กินได้ตลอดครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูการทำแกงหางหวายนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการแกงแค่นะครับ แกงแค่หางหวาย ปกติเขาจะแกงใส่นกใส่ไก่ครับ ใส่หมู แต่ว่าพอดีผมไปตลาดเจอนี่ครับ ปลาสะเด็ดหลวง ปลาหมอเทศครับ แต่ว่านี่มันเป็นปลาหมอเอ่อ ไม่ได้ปลาหมอเลี้ยงครับ ปลาหมอชาวบ้านเขาเอามาขายครับ ครึ่งกิโล แกงใส่หางหวายครับ แกงแค่ครับ เครื่องปรุงก็ พริกกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ผมใส่เม็ดผักชีหน่อยหนึ่ง ซุกมาก็ใส่เอ่อ ชีฝรั่งผักแคนะครับ มีผักเผ็ดด้วยครับ ผักเผ็ดแล้วก็ ผักละครับ ผักเผ็ด นี่ก็เอาเครื่องปรุงนี้ใส่ตำใส่กะปิด้วยนะครับตำจนละเอียดเลยครับ แล้วก็หางหวายกำลังไปไปตัดอยู่ครับ ไป ไปปอกเปลือกอยู่ เดี๋ยวรอติดตามครับ ครับนี่ครับ เอาพริก ตะไคร้ใส่ไปผมใส่กระเทียมครับ โอ้ตำเลยครับ กระเทียมหอมแดงครับใส่ลงไป ครับตำจนละเอียดเลยนะครับ ใส่หอมแดง เม็ดผักชีพวกนี้ครับตำจนละเอียดเลยนะครับ ถ้าละเอียดเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนผัดนะครับ ครับครับตำไปเรื่อยๆครับ ใกล้ละเอียดแล้วครับ ก็ สูตรนี้เพราะว่ามันใส่ปลานะครับผมจะไม่เอาไปผัดแต่ว่าตั้งน้ำเดือดก็เอาพริกใส่ แล้วเอาผักใส่ ผักจนสุกหางหวายมันจะเหนียวนะครับหางหวายมันสุกก็ เอาปลาใส่นะครับเดี๋ยวเราติดตามครับตั้งแก๊สนะครับ ครับน้ำเดือดจัดนะครับ ตั้งน้ำเดือดนะครับแล้วก็เอาพริกที่ตำเมื่อกี้นะครับ พริกใส่ไปเลย จืด นะครับ เดี๋ยวน้ำล้างโคกใส่ทีหนึ่ง แล้วก็ นี่ครับที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ ที่เราจะแกงนะครับ หวายครับ ตัดมาสดๆนะครับ แกงมันจะมันจะออกขมๆมันหวาน ครับ ใส่ปลาลงไปตัวกับรสชาตินี่กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับอาหารเมืองๆครับ ครับตั้งน้ำเดือดนะครับ ผมก็จะใส่หวายลงไปเลยครับ เพราะว่ามันต้องต้มนานหน่อย นี่ครับต้มมันจนเปื่อยแล้วถึงจะใส่ปลานะครับใส่ปลาใส่ผักครับ ถ้าสมมติว่าแกงใส่ไก่ใส่นกใส่อะไรก็ เพิ่นจะใส่เพิ่นจะเอานกเอาอย่างไปพัดก่อนครับแล้วก็ค่อยใส่ที่หลังแต่ว่าปลามันสุกง่ายกว่าหวาย ครับก็ต้องใส่หวายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ผักแคผักละ ใส่ปลาลงไปสุดยอดครับ ติดตามต่อครับ หลังจากที่น้ำเดือดเต็มที่ผมตั้งไว้ ตั้งหม้อไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็ได้ปลามาครับ ปลาที่เราจะเอาใส่ครับ มันเป็นปลาสะเด็ดหลวงครับ เขาเพิ่งไปสู่บ่อมาผมผมไปเจอก็เลยอืมแกงใส่หางหวาย หางหวายมันออกขมๆนิดนึงแต่เราใส่ปลาไปหวานๆครับพอดีนะครับ ครับ พอน้ำเดือดๆก็ใส่เลยครับนี่ครับ แกงสูตรเมืองๆครับ เอาหางหวายต้มจนเปื่อยนะครับแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลย โอ้เยอะนะปลา พอ ต้มไปสักพักหนึ่งให้ปลามันสุกครับ ปลาหมอเทศปลาสะเด็ดหลวงนะครับอร่อยมากเนื้อมันจะหวาน ก้างมีนิดหน่อยแต่เนื้อมันจะหวานจริงครับ นะครับใส่ผงปรุงรสรสดีครับไปนิดนึง ตัดขมของหางหวายครับหวายครับ ปลานะครับ คนได้ครับไม่ต้องกลัวคาวคนเบาๆ ครับทีนี้ก็ปิดฝาไว้เลยครับ เดี๋ยวสุกมาก็จะใส่ เห็ดใส่ผักที่เตรียมไว้ครับผักแค ผักหอมเพิ่มเปอร์ ผักเพชรผักละเห็ดหูหนูนะครับ อร่อยแน่นอนครับเดี๋ยวรอมันสุกแป๊บนึงนะครับ ครับ หลังจาก เอาปลาใส่ไปประมาณสิบกว่านาทีนะครับปลาเริ่มสุกแล้วครับนี่ครับ แกงใส่ปลาหมอเทศนะครับ เนื้อมันหวานนะครับปลาหมอนี่ปลาสะเด็ดหลวง นี่ครับ ก็ผมก็จะใส่ผักไปเลย ผักแรกก่อนนะครับนี่ครับ เห็ดกับมะเขือพวงบะแขว้งขมบะบะแขว้งครับแล้วก็ เห็ดหูละ เห็ดหูหนูนะครับพริก ใส่ไปครับ สุดยอดครับกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆอร่อยแน่นอนครับนี่ครับ ผักพวกนี้ใส่แป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ เห็ดพวกนี้ใส่แป๊บเดียวก็สุกนี่ครับ อืมปลาสะเด็ดตัวโตๆนะครับกินครับ ก็ก่อยไส้กินก็ก่อย แค่กินฮะอร่อยครับ ครับ ใส่ปลาเยอะซื้อปลามาครึ่งกิโลใส่หมดเลย ครับ แกงหางหวายครับของกินเมืองแต่ ของโปรดโรงเรียนครับ เดี๋ยวถ้ามันเดือดถ้ามันสุกอีกทีเห็ดสุกผมก็จะเอาผัก ที่เตรียมไว้นะครับมีนี่ครับ ชีฝรั่ง ผักแคผักอีเลิศนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ก็มันแรง แล้วก็ ผักเพชรมันเจหน้ามันก็นี่ครับ อันนี้ก็เกาทิ้งไป ผักเผ็ดนะครับ <coughs> ผักเผ็ดแล้วก็ผักละ ชีฝรั่ง ใส่แกงแคครับผักแค ชีฝรั่งครับตัวนี้เดี๋ยวใส่ไป รอปลาสุกครับ ลำอร่อยแน่นอน ครับก็เดือดเต็มที่ครับกำลัง สุกแล้วครับปลาปลาโรงเรียนครับนี่ครับปลาสะเด็ดหลวงก็ถึงเวลาโรงเรียนก็จะใส่ผักเลยครับ ผักที่เตรียมไว้ครับ ใส่ไปเลย ผักนี่ใส่หมดมือนะครับถ้าใส่มือเดียวมันจะ มันจะบะลำ ใส่สักแป๊บแล้วก็ปิดแค่ได้ครับ แกงแคครับ แกงไอ้แคไอ้ หางหวาย ใส่ปลาสะเด็ดครับ นี่ครับ ครับอ่าเดี๋ยวผมตักให้ชิมครับ ครับนี่คือ หน้าตาแกง
สูตรลุงเด่น
สูตรลุงเด่นครับ แกงมันล้ำแต่เฮ้ย ยังกินชิมไปถ้วยนะครับอันนี้อันนี้ไปถ่ายรอบสอง ลิ้นกับรัวละมันล้ำ
สูตรแม่ลุงเด่น
มันอร่อยครับ ชิมนี่ครับ ปลาสะเด็ดตรงหลวงครับ ชิมทางหวายครับหวาย กับ ปลา หน่อย อืมอร่อยครับ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว วันนั้นไปเอาหามไปหามพงกลับมาอยู่
ก็นั่นโทรหาที่อาสวยได้ก่อนได้เบอร์ก่อน
ไป มันอยู่ไก่มันอยู่บอวินวะไก่วะ
เออไปจะลอง
ชิมพอ
เรียนโทรมาอยู่กันเนาะ มันไม่มันไก่ล่ำไปแม่
อืม
เออ เรียนไปไก่นั่นก่อนเลยเนาะเดี๋ยวเนาะ
ยกข้าวเหนียวฮ้อนๆ ปลาแค แล้วก็ ปัดโทฮ้อนเนี่ย มอนเนอร์ถ่ายกินอันนี้ได้นะเออมาเอาฮ้อนก็เดา
อีหลีเลยสูตรลุงสูตรลุงเด่นอีหลี
อืม อืม อืม
อืมอ้าวบอล
ครับ
อร่อยเจ็บเจ็บเลย
คุณเนี่ยคุณ
อืมครับ
น่ารัก
อร่อย
คุณ
ครับ
น่ารักจริง
แกงเมืองก็แต่
จะมาด้วยเลย
ใส่ผักละ ผักแคแล้วก็ปลา
อร่อยเจ็บเจ็บเลย
เดี๋ยวก็กิน
มาด้วยไข่
ก็กินปลาไปนะครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตามกินแกงแค่ แกงหางหวายใส่ปลาครับ
ทางไหวจ้ะ
แกงหางหวายเนาะใส่ปลาครับ
มาเป็นแค่นั่น